ทำงานที่ประเทศไทยวันละสี่ร้อยไม่พอกิน แบบนี้ช่างกล้าพูด สวัสดีและสบายดีทางพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะมื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกันคือเก่ากับช่องพื้นบ้าน ชาแนล มื้อนี้บ่าวยอดก็อยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอเมืองตำบลนาตะวันพี่น้องถ้าหากว่าผู้ใดเข้าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ช่องพื้นบ้าน ชาแนล ของเราหน่อยเนาะซึ่งว่ามื้อนี้บ่าวยอดมีเรื่องราวจะมานำเสนอเนาะเป็นการที่แบบว่าแรงงานลาวเนาะเข้ามาทำงานในประเทศไทยพี่น้องได้เงินเนาะวันละสี่ร้อยเนาะได้วันละสี่ร้อยซึ่งเพิ่นก็เฮ็ดงานทั่วไปแหล้วเนาะขายก๋วยเตี๋ยวนี่แหละเฮ็ดงานทั่วไปแล้วเพิ่นก็ออกมาโพสต์เนาะลักษณะที่แบบว่าเออบ่พอใช้บ่พอจ่ายเนาะบ่าวยอดก็เลยแบบว่าอยากออกมามาเล่าเนาะในมุมมองของบ่าวยอดว่าเออในการมาทำงานที่เมืองไทยนี่แน่นอนว่าเฮานี่มีกฎเกณฑ์ของรัฐบาลไทยอยู่แล้วว่าเออรายได้ขั้นต่ำเนาะสามร้อย สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยเนาะก็แล้วแต่แต่ขั้นต่ำนี่ก็คือสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเนาะประมาณนี้ขั้นต่ำแต่บางบางเขตก็อาจจะบ่คือกันเนาะที่แบบว่าเพิ่นจ้างเนาะหรือว่าบางโรงงานก็บ่คือกันเนาะจะให้คือกันไปเบิดก็บ่ได้ถามว่าวันสี่ร้อยนี่มันได้หลายเลยเด้พี่น้องเนาะมันก็เทียบเท่ากับคนไทยแล้วเนาะวันละสี่ร้อยนี่ถ้าหากว่าเป็นเงินกีบเฮาเนาะวันละสี่ร้อยก็เดือนหนึ่งก็จะได้อยู่เจ็ดล้านกว่ากว่ากีบเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า หนึ่งหมื่น ก็หกล้านเจ็ดแสนแล้วเนาะก็ปลายมันอีกก็มันก็ได้เจ็ด เจ็ดล้านพุ่นแหล้วเนาะพอบ่าวยอดเนาะได้ยินว่าเออสี่ร้อยบ่พอกินเออบ่าวยอดก็ยังสงสัยว่าเออเอาไปเฮ็ดหยังแน่เนาะแน่แม่นอยู่ว่าเช่าห้องเนาะถ้าหากว่าเฮาอยากได้เงินเก็บหรือว่าเฮาอยากมีเงินแบบว่าให้ได้ให้ได้ใช้เนาะแล้วก็ให้ได้เก็บส่วนหนึ่งเฮาก็ควรที่จะคิดเนาะแล้วก็ไตร่ตรองดีๆบ่ว่าจะเฮ็ดหยังเช่าห้องเฮาก็จะบ่เช่าห้องแพงเกินไปเนาะการกินเนาะเฮาก็กินเพื่ออยู่บ่แม่นอยู่เพื่อกินเนาะถ้าเฮาอยู่เพื่อกินแน่นอนว่าอนาคตเฮาจะบ่มีเนาะถ้าหากว่าเฮาว่ามันได้น้อยในเมืองไทยเฮาเฮ็ดเวียกอยู่ลาวเนาะเต็มที่ก็สามล้านสี่ล้านเนาะที่แบบว่าเฮาไปเฮ็ดกรรมกรก็เต็มที่ก็บ่เกินสี่ล้านห้าล้านพี่น้อง ซึ่งมันบ่บ่คือที่เมืองไทยเนาะถ้าเฮามานี่แน่นอนเฮาเฮาได้ขั้นต่ำแล้วก็คือหกล้านขึ้นเนาะว่าซั่นซะสามร้อยกว่าก็ เก้าพัน กว่าบาทเนาะ เก้าพัน กว่าบาท ก็ หกล้านขึ้นว่าซั่นซะถ้าเป็นเป็นเงินกีบเฮาเนาะมันก็ได้หลายอยู่แล้วพี่น้องแต่ถามว่ามาทำงานที่เมืองไทยเฮาก็ อาจจะเสียค่าใช้จ่ายแน่เนาะมันก็ เป็นสิ่งที่เฮาเฮ็ดได้เนาะและก็เฮา เลือกที่จะ มาได้เนาะเลือกที่ปฏิเสธได้ ถ้าหากว่าเอออยู่เมืองไทยนี่บ่ดีแล้วเฮาสิไปทำงานอยู่ ประเทศใดเนาะหรือว่าเฮาจะไปทำงานอยู่แจใดมุมใด เรื่องนี้มันก็สอนให้เฮารู้ว่าว่าเออ บ่ว่าเฮาจะเฮ็ดงานอยู่ลาวเฮ็ดงานอยู่ไทยหรือว่าเฮ็ดงานอยู่เวียดนามอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะ สิ่งที่ดีที่สุดนั่นก็คือการ ใช้เงินให้เป็นและก็การ ใช้จ่ายแบบว่าบ่สุรุ่ยสุร่ายเนาะ ถ้าเฮา เก็บเงินใช้เงินเนาะเฮาได้สี่ร้อย ใช้หนึ่งร้อยห้าสิบเนาะหรือว่าสองร้อยเฮาก็ยังเหลืออยู่สองร้อยต่อมื้อหนึ่งเนาะเดือนหนึ่งเฮาก็จะได้เงินเก็บอยู่ หกพัน บาทเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ต้องคิดว่าเออเฮาจะได้เก็บได้หลายได้หลายแน่นอนว่าถ้าหากเฮาคิดไปแบบนั้น มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากเพราะว่าค่าใช้จ่ายเฮาก็ค่อนข้างที่จะหลายเนาะ เดือนหนึ่งถ้าหากว่าเงินเดือน หมื่นสองพัน เนาะถ้าเป็นส่วนตัวของบ่าวยอดนะ บ่าวยอดก็จะเก็บแค่ หกพัน บาทหรือว่า ห้าพัน บาทแค่นั้นเนาะถ้าหากเฮาเก็บ เดือนละ ห้าพัน บาทปีหนึ่งเฮาก็จะได้อยู่ หกหมื่น บาทเนาะพี่น้องเนาะ ปีหนึ่งเฮาก็จะได้อยู่ หกหมื่น บาทแล้วคิดคิดเบิ่งว่าเฮาอยู่ดนๆเนาะ เฮาอยู่สัก ห้าปีเนาะเฮาก็จะได้เงินแสนเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละแบบว่าเฮาคิด บ่ควรที่จะคิดไกลเนาะนี่ก็เป็นในมุมมองส่วนตัวของบ่าวยอดนะแต่ละคนคิดก็อาจจะบ่คือกันเนาะบางคนก็อาจจะอยากได้หลายเนาะอยากได้หลายๆแต่ความที่จริงแล้วเฮาเป็นคนขายแรงงานเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่สามารถที่จะได้ดังใจเฮาเนาะ บางที่เฮาเฮ็ดงานเมื่อย อาจจะมีเจ็บเป็นเนาะหรือว่า เหตุฉุกเฉินเป็นนั่นเป็นนี่เนาะ มันบ่แม่นว่าจะมาอยู่เมืองไทยสิบปีก็จะนับเอาเงินเอาเงินอย่างเดียวเนาะเพราะว่าร่างกาย เนาะพี่น้องเนาะ มันบ่แม่นเครื่องอะไหล่ยนต์เนาะบางทีอาจจะ ลา ภารกิจส่วนตัวแน่ลาหั่นลานี่แน่เนาะมันมัน มันบอกบ่ได้ว่าเออเฮาจะเฮ็ดงานฮอดมื้อใดเนาะแต่ว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ก็คือจะ ให้ทุกคนเนาะ เก็บเงินอย่างประหยัด เนาะใช้แบบว่าบ่ถึงกับประหยัดดอกใช้แค่ว่าใช้ให้เป็นแค่ว่าเดือนนี้เดือนละหมื่นเอาก็กินครึ่งนึงเหลือครึ่งนึง ส่ำนี้ก็โอเคแล้วพี่น้องแต่หากว่า ได้เงินเดือนออกมาจะไปซื้อของกินแซ่บๆซื้อของหรูๆเนาะ ใส่เฮ็ดแบบคนมีเงินน่ะเฮาก็บ่สามารถเฮ็ดได้เพราะว่าเฮาเป็น อาชีพพี่น้อง ฟังเนาะอาชีพขายแรงงานเนาะ เฮาบ่สามารถที่จะ ไป อยู่ในจุดๆที่แบบว่าคนมีเงินอยู่ได้เนาะ เฮาก็ควรที่จะใช้ชีวิตของเฮาเนาะอย่างประหยัด ตอนบ่าวยอดนี่ยังบ่ได้เคยมาทำงานที่เมืองไทยนี่พี่น้อง บ่าวยอดบ่ได้คิดเลยว่าบ่าวยอดนี่ปีหนึ่งนี่บ่าวยอดจะได้จับเงินส่ำนี้เนาะ หรือว่าเดือนหนึ่งนี่คือคือเดือนหนึ่งนี่บ่าวยอดจะได้จับเงิน สี่ห้าล้านหรือว่าเงินหมื่นเนาะ บ่าวยอดก็ยังบ่ทันได้คิดเด้ตอนบ่าวยอดบ่ทันได้มาทำงานที่เมืองไทยเนาะ คือว่าเงินหมื่นนี่มันคือว่าหายากแท้ พอเฮามาทำงานที่เมืองไทยเนาะ เฮาเก็บได้หลายเนาะ เฮาก็ใช้หลายก็แม่นอยู่ เฮาก็ส่วนหนึ่งเฮาต้องฮู้ว่าเฮามาที่เมืองไทยนี่เฮามาเพื่อหยังเนาะ เฮาอยู่เพื่อหยัง เฮาอยู่เพื่อเงินเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาก็เก็บเงินแล้วเฮาก็เมือบ้านเฮาเนาะ บ่ควรที่จะแบบว่าใช้ตามสังคม แน่นอนว่าสังคมไทยเนาะ มันก็เป็นเป็นสังคมที่เพิ่นก็บ่ได้คือบ้านเฮา เพราะว่าเป็นสังคมที่เจริญเนาะ แล้วก็ร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านสินค้านี่มันค่อนข้างที่จะหลายเนาะพี่น้องเนาะ มันค่อนข้างที่จะหลาย แน่นอนว่าถ้าหากว่าผู้ใดไปตามอำเภอใจหรือว่าไปตามไฟแสงสีเนาะ มันก็จะไปแบบนั้น ส่วนในตัวของบ่าวยอดเองบ่สามารถที่จะบอกได้ว่าทำงานวันละเท่าใดจังว่าสิให้ทุกคนนั้นมีเงินเก็บเนาะ ซึ่งบ่าวยอดถ้าเฉลี่ยนะ บ่าวยอดทำงานนี่กับเมียสองคนเนาะ มันก็บ่ถึงฮอดวันละสามร้อยซ้ำเนาะ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดเบิดมื้อเนาะ เฮาก็มีรายได้เสริมขึ้นมาอีกเนาะ หลายอย่าง แต่ถ้าหากว่าเลี้ยงไก่อย่างเดียว ถ้าหากว่า สี่ร้อย ห้าร้อย วันหนึ่งมันก็บ่บ่ได้เนาะ ถ้าหากว่าไล่สองคน เพราะว่าบางเทื่อเฮาเมียเฮาก็บ่ได้เฮ็ดนำเนาะ มันเป็นลักษณะนี้ที่บ่าวยอดอยู่ได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ผู้ใดที่เข้าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม สำหรับมื้อนี้สิขอกล่าวคำว่าสำบายดี